ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมเล็กแห่ง rexinggunner โอ้ยลิ้นพันกันนิดหน่อยนะวันนี้แล้วก็กลับมาเล่น Hero vs หรือว่า Hero VS ใน part ที่ 6 กันเลยนะครับผมโอเคมา เสียงเกมไม่ดังเนาะเบาอีกหน่อยแล้วกันนะฮะ วันนี้ก็ฝนตกนะอากาศดีมากถึงมากที่สุดเลยนะฮะ โอเคมา ลุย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  ก็ใกล้จะจบแล้วสำหรับไอ้ตัวนี้นะฮะมันมี9 chapter นะ หรืออาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้ถ้ามันได้เกรดดีๆนะ ภาพแตกตามเคยนะผม ก็ มี3เฟสอีกแล้วนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรวะสามส่วนดีกว่า <laughs> แหมเรียกเป็นเกงเลยโอเคข้างล่างมีโอ้โหที่ให้เราไปรับไอเทม แบบ fucking cool เลยนะฮะตรงนี้ฮะ แต่เราต้องมีอันนี้มีไอเนี่ย point ตรงนี้เยอะๆนะแต่เรามีแค่32เองอะก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> เอาเท่าที่มีไปแล้วกันนะ โอ้ย ก็นะได้ BGM อะไรนะแบบเป็นซาวประกอบอะไรประมาณนั้น อ่ะแล้วก็เปิดอันนี้5อ่ะแล้วก็เปิดอันละ5ไปนะเอาให้ครบเอาให้ครบได้อะไรครับ ได้การ์ดมาเพิ่มนะฮะ โอเคก็หมดตูดแล้วครับออกไปเลย ก็อย่างว่าอย่ายังเป็นหวัดอยู่นิดหน่อยนะยังไม่ถึงกับหวัดหรอกครับก็มีจามมีขี้มูกอะไรกันไปนะ เขาเรียกว่าน้ำมูกไม่ใช่เหรอขี้มูกน้ำมันไอ้ที่อยู่ข้างใน โอ้ยขออภัยนะเผื่อใครกินข้าวอยู่ มา แดด โอ้กระตุก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวโอ้โหเริ่มโหด อุ้ยโอ้โหเฮ้ยผมกันแล้วนะเฮ้ย ทำไมมันยังโดนอ่ะ มึงฝัดอะไรล่ะเพื่อนฮะ สแปมจังเลย ไม่โดนสักนัดเลย โอ้โหมันกระตุกครับ โอ้โอ้โห เดี๋ยวตั้งใจเล่นนะ ไปเอาไป <laughs> งานเริ่มหยาบอะเดี๋ยว ลุกดิ อุ้ยโอ้โห โอ้มาเล่นถ้าไม่ตายเลยครับเวรกรรมหายไปกี่หลอดเนี่ย ชิบหายเลยครับ โอ้หายไป3หลอดกว่านะโอ้ยเหี้ย โอ้เริ่มมันเริ่มโหดนะผมก็ประมาทมันนะ มา เอาใช่ไหม มาสิ เอากูก็มีเพื่อน ผมก็มีมา จามเข้าหัวขึ้นไป กระดับแอร์ไลน์นี่ อุ้ยอุ้ยโอ้โห ผมไม่บินออกข้างอะ ถ้าบินออกข้างมันจะ ได้เปรียบนะ มันจะไม่โดนท่านะ มาเฮ้ยเมื่อกี้ finish mode ขึ้นนะโอ้โห ท่าใหญ่ขึ้นนะผมดันมาใช้ท่าเล็กอะเพลงดาบพระเอกเวอร์ชัน demo แถมกระสุนอีกนิดหน่อยนี่เนี่ย ตายครับลืมพูดชื่อท่าเกือบไปแล้วไหมนะ โอ้ย ผมเอาไมค์ไกลปากไปหน่อย คงไม่เบาเนาะ ก็พยายามจะพูดดังๆอยู่นะไม่อยากจะเสียงดังเท่าไหร่นะ <laughs> ก็เดี๋ยวรบกวนข้างบ้านเขานะครับผม ก็ยังไม่ได้กินข้าวเช่นเคยนะ <laughs> บอกเราประสบการณ์หิวโหยอีกแหละไป เดี๋ยวก็ไปทางไหนก็ได้นะ มันก็หมุนให้อยู่ดีนะโอ้โหแต่ตอนนี้ สภาพเลือดเราเหลืออยู่แค่4หลอดนะ โอ้ย น้ำโมกนี่ก็ไหลย้อยเลยกัน อุ้ยอุ้ยมันกระตุกครับกันไม่ทัน อุ้ย อะไรเรา เอาไปกิน จะโดนไหม โอ้ยโอ้โห เฮ้ย อย่ากระตุกสิเฮ้ย แดดแรงเรื่องแรงของผมเนี่ย กระตุกแล้ว มาขนาดปรับภาพกากยังกระตุกอีกเนาะเพื่อน เราก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะนายถ้านายกระตุกอย่างเงี้ย <laughs> มันก็ลำบากนะเนี่ย มาจะม้วนตัวไปไหนล่ะ มันอยู่ไกลนะผมแดดไปไม่ถึงแน่เลย อ้าวแดดถึงนะแต่ระยะหมดก่อนนะ แบบ เหมือนจะถึงแต่มันก็สุดอะไรวะ <laughs> จะพูดอะไรวะเนี่ยอ่ะยิง finish mode มาเบช เดี๋ยว เฮ้ เวนเนี่ยโอ้บินเร็วมากครับ โอ้อะไรครับกูก็กันแล้วเหี้ยควยอะไรโยม ฮะ ไปไอสัตว์ เพลงดาพระเอกเวอร์ชั่นไม่มีแคกมา เวอร์ชั่นเต็ม ไอ้เหี้ยอีกกระตุกอีกเนาะขอไปนะถ้าคลิปมีคำหยาบคาย <laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆนะ มันกระตุกมากครับนะ part นี้ บ้องข้าวหลามเลเซอร์ มันบ้องข้าวหลามตรงไหนวะเนี่ย กระตุกละบิแดก นี่ไม่ได้เห็นนานนะหลาย part เลย ตายซะสัตว์เอ้ย แหม โอ้โหยังไม่ตายอีกหน้าด้านนะเราโอ้โหเลือดก็โคตรเยอะเลยครับ นี่ finish mode ท่าใหญ่กูนะเว้ยให้เกียรติกูบ้าง แม่งแทบไม่ลดเลยนะ จามหัว อุ้ย โอ้เวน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  โอ้เวนเวน ขึ้นไปดิ เรียกยานมาช่วยนะ เรื่องไหนเรื่องบินกลางอากาศนี่ไม่เก่งนะ แต่เรื่องโฉบนี่ขอให้บอก ไม่โดนเลย เวเลย แม่งจะหนีไปไหนไรสัตว์ แหมโมโหโมโห แดดก็แดดโคตรสั้นเลยนะฮะ ไป หาบิน มาแหมเมื่อกี้หลบเหรอเมื่อกี้หลบเหรอรออยู่เลยนะ ผมรอมาหลบนะมันจะได้หลบอีกรอบไม่ได้อ้าวหรือพูดชื่อท่า ไม่เป็นไรครับข้ามไปก่อน อุ้ยเหี้ยเต็มเต็มเลย เอ้ยขออภัย เต็มเต็มหน้าเลยครับคุณผู้ชมครับ มันปล่อยท่าระยะไกลใส่เรานะ มันก็ไม่ใช่ท่าใหญ่แล้วทำไมมันแรงขนาดนั้นนะสงสัยเลือดเราเหลือน้อยนะฮะ เวนเอ้ยมาตัด ล่ะ จะหันหลังให้ตำติ่งไงอะไรล่ะครับ โอ้โหถ้าระยะไกลเราไม่เห็นเข้าเลยวะ ที่โกงไอ้ห่า โอ้โห
ไอ้สัส
เว้ย
ไอ้สัส ไอ้สัส
มาดิไอ้เหี้ยเอ้ยมา ห่วย เสียเวลากับมึงต้องหลายรอบเนี่ย โอเคครับในสุดก็ผ่านมันมาได้กับไอ้ส้นตีนนั่นนะฮะ <laughs> เหนื่อยครับเหนื่อยว่า โอ้โหเลือดกูเหลืออยู่แค่นี้ นี่กูไปอ้าวยังไม่ถึงเลยเวน อะไรมึงอีกเนี่ย เออกูรู้แล้วว่าต้องไปสู้กับมึง <laughs> โอเคเก็บของก่อนแล้วกันนะ แม่งไม่มีที่ฮิวอีกเอ้ยเวรกรรมเอ้ย เวลอัพไปรัวๆเลยนะฮะ อัพ status ก่อน เหนื่อย อัพ damage บ้างตีไม่เข้าเลยครับเมื่อกี้ ทำเอาหัวเสีย กันไปสักเล็กน้อยถึงมากที่สุดนะ หิวข้าวเลยนะ มาไอเวน โอเคแล้วผมจะตั้งใจเล่นหน่อยก็จะไม่ค่อยพูดมากนะแบบเมื่อกี้นะ เนี่ยเราหัวเสียไปเลย เบช ไปไหนอะ โอ้ผมเกลียดท่านี้มากครับ มันไม่มีความแม่นและไม่มีความแรงอะไรสักอย่างเลย หลบได้อะฮะ กูไม่เห็นอะไรเลยครับ ไป ขึ้นไป นี่แน่ นี่แน่ อ้าว เวรเนี่ย หัวเราะอะไรฮะ ห้าวเร็วกว่า โอ้ย Come on bitch มา จะแดดไปไหนนักหนาล่ะ เป็นดาบพระเอกเวอร์ชัน demo แถมวัสดุนิดหน่อย นี่แน่ โอเค กระจอกไว้ตัวเมื่อกี้มากเลยนะ จะตายเนี่ย ผมเกลียดท่านี้อะ แรงก็ไม่แรง แม่นก็ไม่แม่นเนาะ <laughs> อะไรล่ะฮะ อ่ะ สักรอบ นี่แน่ ขี้เกียจพูด <laughs> ตายซะ กระจอกมากนะ เทียบกับไอ้ตัวเมื่อกี้ เลือดมันก็เยอะด้วยเลยผม ใส่ท่าไปตั้งเยอะ ให้ไม่เข้ามาเลยนะ โหได้เกรดบี เลือดผมก็เหลือน้อยด้วยนะ เฮ้ย จะบอกว่าเสียเปรียบ ก็ใช่นะ มันเสียเปรียบมากนะ จะบอกว่าก็กากเองด้วยนะ เฮ้ย เหนื่อย โอ้ย นี่กำลังเข้าเฟส2กันเนี่ย เปลี่ยนตัวเลยไหมเพื่อน เบื่ออะไรตัวนี้ <laughs> เซโร่หน่อยสิ เด อย่าบอกให้สู้กับมันนะ เพลงมาอีกแล้ว แน่นอนเลยครับ น่าจะให้สู้กับมันเลย เบื่อเพลงเซโร่มากครับ เวลาดูช่อง9นี่เปิดโคตรบ่อยตอนนั้น <laughs> โอเค ไปตรงนั้นนะ มีที่ฮิวเลือดอยู่โคตรไกลเลยครับ เวน ไป ยังไงเราก็ต้องเจอปะทะก่อนนะฮะ โอ้โห ยังไงก็ต้องปะทะอยู่ดีนะฮะ โอเค อ้อมไปเอาเลือดก่อนแล้วกัน ที่อะไรเนี่ย โอเค พยายามจับจุดอยู่เลยฮะ นี่พี่แก แล้วเลือดไม่ได้อะฮะ ไม่ต้องการเลยเนี่ย ปั๊บปั๊บ โอเค มาไงก็มาท้ากับมึงอยู่ดีมาเลย Come on หัวร้อนต่อเลยเนี่ย <laughs> Let's go bitch กระตุกเอกโอ้โห finish mode ขึ้นโอเค อ้าวไม่โดนอีก โอ้โหหลบได้ เวยเนอะ มา เก่งเหรอฮะ เก่งเหรอ มา รออยู่แล้วเพื่อน ขึ้นไป มาลงไปสิ จามหัว กระตุกทำติ่งอะไรเล่า มา สู้เหรอฮะสู้เหรอ สู้เหรอ ฮะ สู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอฮะ มา ชนคืนนะมา ใช้ท่าชนคืนฮะ เพลงดาบพระเอกเวอร์ชันเนโมแห่งกุศลนิดหน่อยนี่แน่ ไม่ตายหรอกหน้าด้านพวกเนี้ย ไปแดกไม่โดนฮะ ผมถึงได้บอกว่าผมโคตรเกลียดท่านี้เลยแม่นก็ไม่แม่นนะ อีกท่ายังจะดูแม่นกว่าอีกแต่มันก็ไม่แม่นกันแหละฮะ โอ้ชาตินี้จะถึงไหมเนี่ยตายซะ เรียบร้อยนะฮะ โดนสิงปืนไว้ไหมไงล่ะ ไงล่ะ โอเค จะได้หายโล่ง ใจไปสักหน่อยนะพอเราได้เติมเลือดนะ เออ โอ้แต่ก็ต้องปะทะกับไอ้นี่ตอนขาออก หรือว่าเราอ้อมออกดีวะ ไม่ต้องอ้อมก็ได้นะถึงแล้วแหละ เรายังไม่เต็มนะฮะ ว้ายน้ำมูกไหล อะไรอีกอะ What the โอ้อีกแล้วอ่ะ คนละตัวกันนี่วะ <laughs> อีดำๆเหมือนกันตบอะไรล่ะ โอ้ยคันหัวนะ <laughs> มา จะตบให้ล้มเลยนะตบไม่เลี้ยงเลยมา Come on girl Finish mode ขึ้นแน่นอนครับ ไม่ขึ้นนี่ว่ะมันยังไม่เต็มหลอดนะ เดี๋ยวโอ้โหเวน เล่นซะเยอะเลย มา ขึ้นไป มา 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 อย่ากระตุกสิ โอ้ ยิง กระตุกทำไมล่ะ อ้าว โอ้ หลบได้เหมือนกันนานๆจะหลบได้ อะไร ขึ้นบทนี้ไม่ตามมาซ้ำล่ะ ฮะ ไปเลยสองหลอด โอ้ยเหี้ยโดนท่าอีก ไม่เป็นไรครับท่าเล็กอยู่ แต่ก็เจ็บหนักนะโอ้ เหี้ยโอ้โหสามหลอด รักษาแทบตายทีเดียวสามหลอดอะฮะ ฮะขึ้นไปเบช ยิง ทำอะไรไม่ได้ยิงไว้ก่อนนะโอ้ยเราโดนอะไรวะเนี่ย never อะไร never ไม่มีมัน จะบอกว่าผมไม่มีวันชนะเลยไงฮะ เฮ้ยโอ้โหเลือดมันนิดเดียวนะ โอ้เสียดายเลือดไอชาติ แหมนิดเดียวยังจะดื้ออีกเสียดายเลือดไปสู้ต่ออีก ไป ตายซะ โอ้ได้ A นะ part นี้น่าจะได้เกรดกากนะเพราะว่าผมแพ้นั้นไปหลายรอบมากเลยเนี่ย โคตรน่าเซ็งครับ ร่างโคเรา บอสนะบอสของ chapter นี้ ผม map กว้างเนี่ย ก็ไปเติมเลือดได้ไหมเนี่ยแม่งไม่มีด้วย โอเคว้าไป เอาไปเอาของสักเล็กน้อยก็แล้วกัน โอ้ หลุม warp อีก โอเคยังไม่ warp ไกลนะ save ไปก่อน <laughs> ขี้เกียจมาเล่นหลายรอบอะ น่ะ เหี้ย อันนี้ก็ แล้วแต่ดวงนะ <laughs> นี่ก็แล้วแต่ดวง มา อะไรก็มาเหอะมา ได้หมดอะตอนนี้ ขาดแคลนอะ เดี๋ยว save ก่อน ลองไปทางนี้ดูแล้วกัน โอเคได้นะ ลงล่างอะ โอ้ ขอโหลด save แล้วกันนะ ขี้เกียจเดินใหม่ อันนี้ก็ save ลงล่างเลยอะ โอเค เวนมาให้ไปข้างๆนะ <laughs> ขี้เกียจเดินใหม่นะ โอเค มาถึงละ หรือยังวะ ถึงละ มา ฉันเวียดฉันเลยทีเดียวนะ แหม มาเป็นอีเวนต์คุกกี้รันเลย โอ้มา ดูซิว่าใครจะเก่งกว่ากัน ของแท้กับของก๊อปเนี่ย หรือว่าเราเป็นของก๊อปก็ไม่รู้นะ เฮ้ย โอ้โหโดนกระสุนสวนอะ เฮ้ย เบช อ้าว วาร์ปไม่ได้ไงเนี่ย สอนกูบ้าง กูก็เคยทำได้นะ แต่กูไม่รู้มันกดไง จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแดด ไป มาดิ กัน อ้าว หันหลัง หันหลังนะ หันหลัง มา หันหลังเหรอฮะ มา แดด แดช แดช แดด แดด เน้นเน้น ยิง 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 ผมไม่ค่อยชอบมันยิงเท่าไหร่นะ ชอบระยะใกล้มากกว่า มา เนี่ย โอ้โห เต็มหลังกูเลย มา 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 เอาตูดมานี้ ยิง โอ้ไม่โดนเลยจาน มา เห็นดาวพระเอกเวอร์ชันเดโมแถมกระสุนอีกนิดหน่อย นี่แน่ ไม่ตายครับ ยังอึดอยู่นะ มา ขึ้นไป จัดเต็ม จัดเต็ม โอ้ย โอเคกลับมาต่อนิดหน่อยนะเมื่อกี้มีอะไรเล็กน้อยนะ ก็ปิดฉากกันไป ก็สำหรับ chapter นี้ก็น่าจะจบแล้วนะโอ้เหนื่อยครับ คือบอสกับไอ้ตัวอื่นแม่งไม่ค่อยเท่าไหร่นะมันหนักไอ้ตรงไอ้นั่นอะจำชื่อไม่ได้นะไอ้ตัวร้ายของ เซโร่เนี่ยนั่นแหละไอ้ห่านั่นแหละนะไอ้นั่นแหละ ไม่รู้จะเรียกมันยังไงดี เหนื่อยนะแต่หลังๆนี่หนักกว่านี้ครับ <laughs> บอสโคตรพ่อโคตรแม่แรงเลยครับ skill มันแล้วแม่งชอบใช้ระยะไกลด้วยนะแล้วผมเป็นคนที่ระยะไกลสู้ใครไม่ค่อยได้นะ อะไรเนี่ยนี่ครับบอสใช่ไหม นี่ครับไอ้เหี้ยนี่แหละครับ ไอ้เวนี่แหละครับ โคตรพ่อโคตรแม่แรงเลยครับท่ามันไม่รู้มันเป็นมันไม่รู้จะเอามันมาเล่นยังไงนะเป็นตัวละคร รู้สึกว่ามันจะเป็นตัวละครลับด้วยนะ ผมก็อยากเล่นเหมือนกันนะ ตัวมันใหญ่มากครับ หรือว่า คล้ายๆฮอลโลอิจิโกะเลยเนี่ย นะอันนี้ก็คุยกันไป ต้องหาวิธีกำจัดมันให้ได้นะเพื่อนอะไรประมาณนั้นนะ ไปแล้วครับ อันนี้ก็รวมพลังนะรู้สึกว่าจะขาดไป <laughs> ขาดไปบางคนนะกันก็อันนี้ก็ กันดั้มมีตัวเดียว <laughs> ที่เหลือก็มีอย่างละ โอ้โหอุลตร้าแมน3ตัวเลย <laughs> โอเคก็น่าจะเป็นตัวเป็นบอสในอุลตร้าแมนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะเป็นตัวละครลับของอุลตร้าแมนเปล่าหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะฮะ มันมีตัวละครลับของ ชนิดละตัวนะของกันดั้ม1ตัวอุลตร้าแมน1ตัวแล้วก็มาสค์ไรเดอร์1ตัวหรือคาเมนไรเดอร์แหละนะแล้วแต่จะเรียกกันนั่นแหละมีอย่างละตัวเนี่ย ซึ่งของไรเดอร์นี่เป็นโฟเซ่นะเท่าที่ผมทันดูนะ เห็นแบบจะๆเลยนะส่วนตัวอื่นสงสัยไม่คุ้นหน้านะ ก็เลยไม่รู้นะโอเคก็ขอบคุณที่รับชมนะ ใครชื่นชอบหรือสนใจติดตามผลงานของผมได้ที่ YouTube ตรงนี้เลยนะครับสามารถกด Subscribe เพื่อติดตามในผลงานต่อๆไปแล้วก็ที่ Facebook Fanpage ก็ไปติดตามมันได้นะก็จะมี ผลงานต่างๆหรือกิจกรรมอะไร ส่วนมากไม่ค่อยมีนะก็อัปเดตข่าวสารเหมือนกันนะครับผมก็มี2ช่องทางครับ โอเคก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะไปเจอใหม่ part หน้าบ๊ายบาย see ya โอ้ย part นี้หัวร้อนไปหน่อยนะ